ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับช่องตุ้ยพาเลาะ ชาแนล ครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็เลิกงานมาห้าโมงครับผมวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมครับมาสำรวจครับ เขาเรียกอะไรเนาะไอ สนามกอล์ฟร้างครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมได้รับชมครับผมวันนี้ก็มีเวลาน้อยครับค่อนข้างครับ ไปครับผมเดี๋ยวฝากติดตามรับชมกันเลยครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราก็มาอยู่ ตรงจุด จุดสนามกอล์ฟที่ เคยมีผู้คนมาตีกอล์ฟครับตอนตอนนี้ครับเขาก็ได้ มันร้างครับไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม เดินรับชมบรรยากาศเนาะ ครับตอนนี้ครับเราก็จะเดินถึงรีสอร์ทร้างครับผม จุดนี้ครับเขาก็ได้ ปลูกต้นยูคาครับท่านผู้ชม ครับ ฝั่งนู้นก็เป็นทางเก่าครับไปเดี๋ยวผมพา เดินดูครับบริเวณป่าครับท่านผู้ชม ครับแต่ก่อนก็ เป็นสนามกอล์ฟครับมีผู้คนมาตี กอล์ฟตีอะไรครับผมผมจำความได้ครับ ตอนนี้ครับผมก็อายุประมาณสามสิบหกปีแล้วครับผม ผมว่าประมาณนั้นแหละครับ ครับ ก่อนจุดนี้ก็เป็นจุดสนามกอล์ฟครับ ช่วงที่เขายังไม่ ปลูกยูคาช่วงที่ยังไม่ได้ ร้างครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านร้างครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านชมเดินเนาะ เดินชมบรรยากาศ ครับ เสียดายครับ ผมไม่รู้ว่า เกิดสาเหตุอะไรครับ ที่ ร้าง ตอนนี้ผมก็อายุสามสิบหกปีครับประมาณนั้นแล้วผม นึกว่าเดี๋ยวฝนตกครับอันนี้ก็บรรยากาศ อาจค่อนข้างอาจจะร้อนหน่อยครับ แต่ก่อน นี่ครับ เป็นสนามกอล์ฟหมดเลยครับ ก่อนที่เขาจะมาปลูกต้นยูคาครับ ช่วงหน้าหน้าฝนครับอาจจะมองไม่เห็นครับ ต้นต้นไม้เป็นสีเขียวหมดช่วงนี้ก็อาจจะเห็นอะไรช่วงหน้าแล้ง ครับท่านผู้ชม อ่ะตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นครับ ว่ารถมอเตอร์ไซค์ผมจอดอยู่นู้นครับผม เดี๋ยวผมถ่ายถ่ายบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็ปลูกต้นยูคาครับ ปลูกขายเปล่าครับ ไป ครับ อันนี้ก็เป็น ทาง ลาดยางครับ อันเก่าครับตั้งแต่ สมัยผมจำความได้ครับช่วงที่ รีสอร์ทยัง สนามกอล์ฟยังไม่ได้ร้างครับ นี่ครับเป็นทางขึ้นครับ ทางขึ้นทางลง ทางมันจะอ้อมไปทางโน้นครับผมทางกลับรถอ้อมมานี่ครับ อ้อมมาสระนี่อะไรนะอ่างบันไดม้าครับ นี่ครับเป็นทางเก่า อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงเนาะ ครับอันนี้ทางไปข้างบน ตอนนี้ลงล่างครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนเนาะ นี่ก็เป็นทางเก่าครับ ไป เสียดายช่วงนี้เขาสร้างเนาะ ก่อนนู้มองเห็นสวยครับ ช่วงนี้ก็มองเห็นครับปลูก ป่ามันรก อันนี้ก็เป็น นี่ครับเลยที่เขาสร้างบ้านสร้างอะไรครับผม สร้างรีสอร์ท ได้พังได้แล้วผม เสียดายเงินสร้างเนาะครับ เนี่ย ที่เขาสร้างครับเดี๋ยวผมพาเดินไปดูครับท่านผู้ชม มันเก่าเลยเนาะ ปล่อยมา หลายปีอะตั้งแต่ผมอายุ ครับตอนนี้ผมอายุสามสิบหกปีแล้วครับไปเดี๋ยวผมไปดู โอ้ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำครับท่านผู้ชม นี่ครับ ไอ้พังหมดแล้วเนาะ เกลี้ยงแล้วไป ขออนุญาตหนึ่งเด้อ มาถ่ายคลิป ก็หลายปีแล้วเนาะ อะไรมันก็เปลี่ยนไป นี่ก็นู้นทางก็ยาวไปถึงนู้นครับผมถึงที่ทะลุออกไปถนนมิตรภาพได้ครับ อะไรมันก็เปลี่ยนไปเนาะ ก็ฝั่งนี้ก็เป็นบ่อน้ำครับ บ่อน้ำสนามกอล์ฟแต่ก่อน เคยมีปลามีอะไรครับแต่ก่อนนี่โหเตียน ถ้ามองอยู่ฝั่งทางรถไฟก็มองเห็นเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้เขาก็ปลูกต้นยูคาครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ Channel ครับผมวันนี้เราก็มา ครับถ่ายบรรยากาศครับ ช่วงเลิกงานห้าโมงครับ ฝั่งนี้เขาก็ปลูกยูคาครับ ฝั่งนี้เขาก็ยังเลยครับท่านผู้ชมเขาได้ ถ่ายลงถ่ายไร่ครับโอ้เดินไปไกลครับนี่ เกือบพันไร่มั้งผมว่านี่ ให้ท่านผู้ชมได้ดูคร่าวๆเนาะ นี่เสาสายสายไฟแต่ก่อนมีเดี๋ยวนี้ก็ มัน ล้างหมดครับ ไปแล้วเราเดินมาทางนี้กว่า ปลูกยูคา เราพาท่านผู้ชมรับ ตอนนี้บรรยากาศเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะชาแนลครับผม ครับช่วงนี้เราก็ได้เดินมา จุดนี้แล้วครับผมท่านผู้ชม จุดที่ เขาปลูกต้นยูคาครับต้นยูคาครับเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางกลับเนาะ ไปรับชมด้านหน้าดีกว่า เรา โอ้โหเขาปลูก ผมไปเดี๋ยวเราก็ได้บุกป่าดีกว่า นี่ครับ วันนี้เขาก็ปลูกยูคาครับท่านผู้ชม นี่ครับเขาก็ลาดยางถึงจุดนี้ครับ นี่เป็นทางเก่าครับทางสนามกอล์ฟเก่า สามารถเอามอรถมอเตอร์ไซค์ วิ่งเลาะนี้ได้ครับท่านผู้ชม ไป นี่เรามาดู สนามกอล์ฟร้างครับ นี่ครับทางเก่าครับนี่ ทางเก่า อันนี้เป็นทางท่อน้ำครับระบายลงไปอ่างมาได้มาครับท่านผู้ชม โอ้ ไปเดี๋ยวเราก็เดินไปหารถเนาะ ช่วงหน้าแล้งครับมันมองเห็นหมดเลยครับ ยกเว้นช่วงที่หน้าฝนครับใบไม้กำลังเขียวอาจจะมองเห็นว่ามันทึบเลยครับ ยุงอาจจะเยอะหน่อย เลยทีนี้ก็เมื่อยอ่ะ นี่ครับทางลาดยางขึ้นไปที่ผมชี้ให้ดูครับ ไป เดี๋ยวเราก็ เดินไปหารถดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปอยู่รถดีกว่า เดินแค่นี้ก็เหนื่อยครับ ปลูกยูคา หมดแปลงเลยครับ ผมนึกว่าแต่วันนี้ฝนตกครับ เลยไปดูอ้าวมันไม่ตกว่าท้องฟ้ากำลัง สว่างไสวเลยเดี๋ยวเราก็รีบไปทำธุระเนาะ ไปซื้อกับปุ้งกับข้าวดีกว่า ครับเป็นอ่างบันไดมาครับ ดักดักมองเต็มบ่อเลยครับท่านผู้ชม โอ้กับต้นยูคากำลังงาม กำลังงามงามครับต้นยูคา เอา ทางอยู่ไหนนะ เออหลงทางครับ <laughs> หลงทางเฉยครับท่านผู้ชม เอ้ย ทางอยู่นี่เองทำไมต้องหลงทาง จะเดินไปที่เก่าละ อ๋อฝั่งนั้นเขาตกเบ็ดตกปลาครับ ไป คลิปกันเนาะ โอเคครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะชาแนลครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตช่วงห้าโมงครับหลังเลิกงานครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็มาอัปเดตท่านผู้ชมให้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับเป็นลิสต์เป็นสนามกอล์ฟร้างครับผมตั้งแต่ ยังมีผู้คนมาตีตีกอล์ฟแต่ตอนนี้ครับไม่มีครับท่านผู้ชม ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับบ๊ายบาย